FM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
เรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันที่คึกคักอีกแบบหนึ่งนะคะกระชุ่มกระชวยกันไปอีกแบบหนึ่งอ่ะถึงเราจะต้องทำทั้งงานหลักและงานเสริมในการด่าทอคนหรือติดตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะพี่กงใช้คำว่างานเสริมในการด่าทอคนวะ
ครับ
คือจริงๆมันไม่ใช่งานเสริมที่เป็นงานใหญ่แต่มันเป็นงานที่บางทีก็รวมตัวกันแบบพลาดไม่ได้อะ
อืม บางขณะเป็นระดับชาติเลยทีเดียว
ใช่บางทีศึกในเราก็ไม่ไหวแต่ศึกนอกเราสู้ทุกอย่าง
ใช่ ๆ
ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะมีช่องทางและวิธียังไงนะคะก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอในขณะเดียวกันเราก็ต้องหันมาดูแลตัวเองโดยการดูซิว่าวันนี้เราจะซื้อที่ไหนแล้วเวลาคุณผู้ฟังใช้คำว่าถูก52 BTS แปลว่าถูกซื้อปกติ เมื่อไหร่ที่ใช้คำว่า MRT <laughs> ก็แปลว่าซื้อใต้ดิน คือแบบอะไรอ่ะคือวงการนี้มันต้องใช้ศัพท์อะไรกันอ่ะ
เขาหมายถึงว่าซื้อที่แผงใกล้ๆ BTS หรือเปล่า
คือแบบนึกออกปะ
อืม
ซื้อ MRT ที่เรื่องใหม่ๆมันก็ไม่เก็ต
อืม อืม
แค่เนี้ย คือ เหมือนเวลาตำรวจไปตามหาว่า ทำงาน ผิดอาชีพอะไรแบบเนี้ยที่แปลกๆไม่ถูกอ่ะ
อืม อืมอืม
ไม่เคยเจอ
อืม
บ่อนไม่เคยเจอ
ไม่เจอ
แต่ถูก BTS กับถูก MRT อ่ะ
อืม
บางทีเราก็งงนะ ใช่ป่ะ
ใช่
บางทีมันก็เอาไม่อยู่
อืม
มันก็เป็นช่องทางที่แบบ มันก็สบายใจอ่ะ
ครับ
ซึ่งมีคุณผู้ฟังก็ปลอบใจอ้อมนะ
อือฮึ
ไม่ใช่เกี่ยวอะไรว่าอ้อมซื้อไม่ถูก
ครับ
ขอบอกพี่อ้อมว่าไม่ต้องซีเครียดพวกเราจะพยายามต่อไปซื้อ4ใบผิดใบละตัว
อืม
ก็แปลว่าใบนั้นเฉียดเลขนี้ใบนี้เฉียดเลขนั้นเพราะว่าให้ธูปอ้อมมาจุด
อือฮึ ครับ อืม
อ้อมก็ถ้าอ้อมจุดแล้วโดนได้ขนาดนั้นนะพี่ควงอ้อมไม่ใช่คนธรรมดาปะ
อืม อืม
อ้อมก็เครียดนะอ้อมถึงบอกว่าอ้อมไม่ได้อยากจะรับจุดแต่เมื่อคืนสภาพอ้อมอ่ะคุณผู้ฟังส่งมาให้ใช่ปะไอ้ธูปหวยอ่ะ
อืม อืม
หนึ่งอ้อมมันเครียดตั้งแต่ต้องจุดหน้าพระ
อืม
บนกระถางธูปที่จุดพระหรือเปล่า
อาอืม
หรือจุดแยกเพราะนี่ก็เกรงใจพระ
อืม อืม ๆ เพราะดูไม่ใช่ธูปที่
ว่าทำไมพระ เจอปกติไม่เคยทำไมพระต้องมาให้รับเรื่องแบบนี้
ถวายพระอืมอืม อืม
และเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้จุดธูปแบบ3ก้านด้วย3ดอกเพราะว่า
อืม
PM 2.5
อืม ๆ ใช่ อืม
แล้วอยู่ๆจะไปปักธูปในกระถางด้วยเรื่องนี้
อืม
พระที่บ้านจะเอ็นดูไหม
อืม
เข้าใจปะ
ครับ
แล้วพอจุดลักษณะของธูปหวยเนี่ยก็เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยจับ
อืม ป้อมๆอา
เรียกว่าเป็นเหลี่ยมเลยดีกว่าเป็นอีกนิดเดียวจะเป็นทรงลูกบาศก์ที่ไม่ใช่ลูกบาศก์แบบเท่ากันอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนแบบ
ๆอารมณ์ อารมณ์กำยาน
แบบโหกำไม่ได้เลยหนาตับไป
อือฮึ <chuckles> อืม
เท่าประมาณนิ้วก้อยอ่ะ
อือฮึ
หนากว่านิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางบางคน และมันไม่จุดธรรมดา ไม่มีไฟแช็กไงก็ใช้ไม้ขีดอีก
อือฮึ ก็ติดยากอีก เพราะมันหนา
โอ้ย ยืนพัดอยู่ตั้งนาน ต้องยืนพัดเพื่อให้ไฟอ่ะเขากระเพื่อมข้างในให้เขาแบบติด
อืม
นะยืนพัดแล้วก็ต้องเปิดเครื่องฟอกอากาศ
อืม
ขึ้นสูงใช่
ครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังบางคนก็บอกว่าเฉียดท่านอาจารย์เฉียด มันออกไปก็1จุดได้8 กับ 5เธอก็แล้วแต่ดวงสุดท้ายแล้วแต่ดวงจริงแต่คุณผู้ฟังก็ถูกเลขท้าย2ตัวกันอยู่หลายคนนะ
อืม ครับ
ก็เรียกได้ว่ามีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงถูกป่ะ
ถูกต้อง
เราก็ต้องเก็บหอมรอมริบกับคุณผู้ฟังแล้ววันนี้วันศุกร์ก็จะได้บำรุงบำเรอตัวเองกับช่วงเสาร์อาทิตย์ป่ะ
อืมใช่ๆนิดๆหน่อยๆอาจจะได้ออกไปทานข้าวนอกบ้านสักนิดหนึ่งอืม
นิดนึงหรือว่าก็สั่ง ปลาหมึกปิ้งก็ได้
อา
วันนี้เอาตัวใหญ่ปกติเราอาจจะกินแถวหนวด
อา
วันนี้อาจจะเอาช่วงตัว
แถวบนอืมอืม
ใช่ คือการที่สั่งตัวบนเนี่ย
อืม
แปลว่าวันนี้เราไหวอยู่
ใช่ๆครับ
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองมีหลากหลายมิติค่ะหนึ่งในนั้นค่ะวันนี้ธกส.มีโครงการดีๆมาฝาก
ถูกต้อง
BAAC Beyond Border 2025 สร้างเครือข่ายและพันธมิตรเชื่อมโยงตลาดต่างประเทศคุณผู้ฟังลองฟังดูนะคะถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการน่าสนใจนะเพราะมันคือการส่งเสริมผู้ประกอบการด้านเกษตร อาหารและสินค้าเกษตรแปรรูปเพื่อเพิ่มโอกาสในการส่งออกและจับคู่ธุรกิจกับตลาดต่างประเทศในวันที่ 26-27 สิงหาคมนี้นะคะณโรงแรม TK Palace and Convention โดยมี 2 กิจกรรมด้วยกันซึ่งงานนี้เนี่ยจะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดงานแต่คุณผู้ฟังอาจจะต้องลงทะเบียนสักนิดหนึ่งเพราะมีการรับสมัครวันที่ 26 สิงหาคมเนี่ยจะจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้สร้างโอกาสสู่ชั้นวางสินค้าทั่วโลกโดยมีหัวข้อในการอบรมก็คือ Market Insight and Export Mindset เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจต่างประเทศสร้างความเข้าใจในตลาดเป้าหมายและแนวคิดในการส่งออกแล้วก็มีเวิร์กช็อป Brand Pitching and Communication นำเสนอผลิตภัณฑ์ให้ตรงใจกลุ่มเป้าหมาย ปิดรับสมัครวันที่ 9 สิงหาคมนี้นะคะคุณผู้ฟังและในวันที่ 27 สิงหาคมค่ะจับเวทีจับคู่เจรจาธุรกิจ Business Matching เปิดโอกาสในการเจรจากับผู้ซื้อสินค้าจากต่างประเทศในรูปแบบไฮบริดทั้งออนไลน์และณสถานที่จริงปิดรับสมัครวันที่ 4 สิงหาคมค่ะวันนี้วันที่ 1 ใช่ไหมคะเราจะอันนี้ปิดวันที่ 4 ลองดูนะคะคุณเหมาะกับวันไหนลองสมัครดูโดยสามารถสแกน QR Code นะคะ เพื่อ สมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยหรือไปที่ Facebook ธกส. BAAC Thailand สอบถามเพิ่มเติมนะคะ 02 558 6555 ต่อ 8955 หลายห้าเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังเอาใหม่ 02 558 6555 ต่อ 8955 หรือ 3212 อ่ะลองดูนะคะแล้วแนบไว้นิดนึงว่าเห็นเขาเขียนเอาไว้ว่าช่องทางการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยโปรดเตรียมไฟล์เพื่อใช้ในการกรอกข้อมูลด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนพาสปอร์ตของผู้ประกอบการ เอกสารจดทะเบียนธุรกิจหนังสือจดทะเบียนนิติบุคคลรูปถ่ายสินค้าหรือแคตตาล็อกอะไรเงี้ยเอกสารจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังถ้ามีอะไรได้ก็เตรียมให้พร้อมค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
อ่ะอังคารคลุมโปงเจอกันวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ กับคุณนัทกู้ภัย2 ทุ่มถึง4 ทุ่มกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม อร่อยถูกใจ ใครๆก็ชอบ พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น อาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงค่ะ
อังคารคลุมโปง X.